เบลล่าเผยภาพคุณพ่อในวัยเด็ก เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเบลล่ารานี ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมชีวิตในตอนนี้ของสาวเบลล่านั้นดีสุดๆ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานที่มีเข้ามาให้เลือกอย่างรัวๆ และเรื่องความรักกับพระเอกหนุ่มหล่อต่างช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะแฮปปี้กับความรักในครั้งนี้อย่างมากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะคบหาดูใจกันมานานถึง 8 ปี แต่ก็ยังคงความหวานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ซึ่งตรงกับวันพ่อ สาวเบลล่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคุณพ่อในวัยเด็ก พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ Yes this my daddy บ้านนี้เขาเก็บของเก่งจริงๆ #Father's Day #อังกฤษสิงคโปร์มาเลไทยกลับไปอังกฤษและกลับมาอยู่ไทยอีกที รูปก็ยังอยู่อันนี้ตอน daddy 9 เดือน chubby เหมือนเบลเลย งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าภาพของคุณพ่อสาวเบลล่าในวัยเด็กนั้น น่ารักมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ